พี่คิดว่าการทำธุรกิจน่ะเหมือนการเล่นหมากล้อม หมากล้อมมันคือการที่พวกเราอะต่างคนต่างต้องมีภารกิจในการยึดครองพื้นที่ในใจของลูกค้า คนชนะคือคนที่ยึดครองพื้นที่ได้เยอะที่สุดและได้นานที่สุด
คือเราก็ยึดพื้นที่ของเรา
ใช่
การที่เราชนะไม่ได้แปลว่าต้องทำให้คนอื่นแพ้
ถูก ถ้าใครเล่นเล่นโกะเนาะหรือหมากล้อมเนี่ย เราอะโฟกัสที่การยึดพื้นที่ที่เป็นหมากสีอื่นเนาะแล้วก็โฟกัสที่การปกป้องพื้นที่ของเรา คือการมีผู้เล่นเข้ามาลูกค้าเราอาจจะแบบ เอ้ยเดี๋ยวฉันมานะ <laughs> แวะไปนู่นนี่นั่น อย่าไปเครียดหรือว่าอย่าไปรู้สึกว่าเขามาทำร้ายเราอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ เชื่อเถอะถ้าเราไม่เสียสมาธิอะคือเราจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของลูกค้าเราเสมอ เขาไปเดินเล่นอะไรเดี๋ยวเขาก็กลับมาเนาะ